สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่อิ๋วก็สิมาแจ้งเกี่ยวกับผลเลือดของน้องเบลล่าคลิปที่แล้วที่พี่อิ๋วลงไปนะคะ หมอโจได้มาเจาะเลือดของน้องเบลล่านะคะแล้วก็เอาไปตรวจทางห้องปฏิบัติการ ผลปรากฏว่า น้องเบลล่านะคะ เป็นพยาธิในเม็ดเลือดค่ะพี่น้องสะพอล่ะแม้ช่วงหลังๆมาประมาณ เดือนมิถุนายนนี่แหละ อ่าเดือนต้นเดือนมิถุนายนางเริ่มผอมนะคะผอมลงผอมลงจ่อยลง ตอนแรกพี่ก็คิดว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่านางท้องแล้วก็ท้องนางใหญ่นางก็เลยดูผอมสำหรับอาหารการกินเฮาก็ให้แบบบุฟเฟ่ต์เอ๊ะจังไดมันคือผอมจังซี่นะคะ แล้วก็น้ำตานางก็ไหลเนาะเออเฮาก็เลยได้ปรึกษาหมอโจ อ่าหมอโจก็เลยได้มาเจาะเลือดอย่างที่เฮ็ดคลิปไปคลิปที่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ มาแจ้งข่าวหลายๆคนถามเข้ามาเนาะ สำหรับการรักษา เฮาก็สิรักษาทันทีถามเบื้องต้นคุณหมอยาโตที่จะใช้เป็นยาที่ ไม่เหมาะสำหรับ วัวตั้งครรภ์แต่เฮาก็ต้องเสี่ยงค่ะ เป็นยาตัวใด ผลข้างเคียงแบบใด เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปคุยกับคุณหมออีกเทื่อนึงนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปการรักษาเบลล่านะคะแล้วก็ฉีดยาป้องกันสำหรับโตงัวโตอื่นๆนะคะบ่ให้เป็นคือน้องเบลล่าสาเหตุที่เบลล่า อ่าเป็นพยาธิในเม็ดเลือดนะคะ หมอแจ้งมาว่าเป็นเพราะเห็บค่ะ มันมานำเห็บ อาจจะสงสัยว่าเอ้ยเห็บเนี่ยมันมีเฉพาะในหมาบ่จั่งซี้นะคะบ่แม่นนะคะเห็บมันอยู่ตามพื้นดินนี่แหละ มีทั่วไปตามพื้นดินเลยนะคะ เออ โดยที่นางท้องแล้วก็กำลังสิคลอดร่างกายนางก็สิอ่อนแอแหน่นะคะก็เลยเฮ็ดให้ไวต่อโรคต่างๆ สำหรับเบลล่านี่มีทุกรูปแบบนะคะเฮาก็ยังมีความคาดหวังนะคะ อยากจะเห็นลูกตัวแรกของกัปตันนะคะ ขอให้ เรื่องนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีละกัน อันนี้เป็น เป็นรูปเม็ดเลือดของเบลล่านะคะ จะเห็นเป็นเม็ดๆอยู่ในเม็ดเลือดนั่นคือโตพยาธิพยาธิที่ชอนไชเข้าไปในเม็ดเลือดนะคะ แล้วก็ส่วนอีกฟิล์มหนึ่งอ่าภาพหนึ่งนะคะ ภาพนี้ก็คือเม็ดเลือดขาวเนี่ย จะหลายกว่าเม็ดเลือดแดงเนื่องจากว่า อ่ามันพยายามสิกำจัดเชื้อโรคนะคะก็ เราก็จำเป็นต้องทำการรักษาแหละ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรารอให้นางคลอดก่อนห่าก่อนคลอดนางไข้นางทรุด เราสิบ่สามารถเอาคืนได้นะคะเราก็ต้อง ตัดสินใจ จะฉีดยาตัวนี้ที่มีผลข้างเคียง ก็ขอให้ โชคดีละกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะสำหรับการรักษาสิเป็นจั่งใดฝากติดตามคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่อิ๋วมาเว้าสู่ฟังค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่อิ๋วนำเด้อ บ๊ายบายค่ะ ตอนแรกพี่อิ๋วคิดว่านมนางสิบ่ลงนะคะ ตอนนี้นางเริ่มมีนมจักหน่อยแล้วนะคะ นมลงแต่ว่าสิมีน้ำนมบ่อันนั้นเราก็ต้องรอลุ้น แต่ ตอนนี้พี่อิ๋วกำลังหานมผงสำหรับ งัวน้อยแล้วก็ เตรียมนมน้ำเหลืองไว้เพื่อให้ ลูกของนางกินนะคะ เพื่อ นางบ่สามารถผลิตน้ำนมได้นะคะ